ต้นจามจุรียักษ์จังหวัดกาญจนบุรีครับ ใหญ่ขนาดไหนก็ให้ทุกคนมาชมกันดูครับ มาดูความ แผ่กิ่งก้านสาขาของต้นจามจุรียักษ์ครับ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ในการเข้าชม นี่ครับ กิ่งก้านแต่ละข้าง คุมไปทั่วครับ ร่มรื่นเย็นสบาย นี่ครับทำให้ทางเดิน ง่ายสะดวกสบายครับ นุ่น จนต้นจามจุรีหรือต้นกามปูครับ อายุนับร้อยปีใหญ่จริงๆครับผม
ไม่มีการบังคับกันนะครับท่านจะทำบาทสองบาทก็ได้
เดินรอบนี่ก็
ไม่ทำก็ได้แต่เราไม่มีการเมื่อกี้นี้ก็มีน้องสุภาพสตรีบอกมีคนทักมาว่า
กว้างพอสมควรครับ นี่ดูบรรยากาศของกิ่งก้านสาขา คุมอีกฝั่งหนึ่ง
ให้มาหาเจ้าแม่จามจุรีนะแกบอกว่าแกมาบ่อย
กว้างไปอีกฝั่งหนึ่ง
แต่ไม่เห็นศาลนะครับ
นะครับ เทียบกับคนกับกิ่งก้านแล้วก็
ไม่เห็นศาลเจ้าแม่ อันนี้วันนี้มาถึงแล้ว
ต้นไม้ดูครับนั่น โดยเฉพาะ
นะครับ ก็สามารถไปขอได้หมดนะครับไม่ว่าจะด้านการค้าขายการทำธุรกิจ
กิ่งก้านที่โผล่คุมแต่ละด้านครับ ก็จะมี บันไดทางเดินไม้ครับโดยรอบ
ขอได้ทุกอย่างขอได้แม้กระทั่งโชคลาภ
ให้ทุกคนเข้า
เมื่อสักครู่ก็มีมาขอเรื่องการ
ชมได้ทุกวัน ไม่มีค่าใช้จ่าย
บอกขายที่ดินนะครับผมได้บอกไปแล้วว่าให้นำดินของผม
จังหวัดกาญจนบุรี มาเที่ยวชมกันดูครับผม
มาทำให้โดยไม่เรียกร้องเงินทองของท่าน ผมทำให้ฟรี
แค่เดินเข้ามาดูก็รู้สึกความร่มรื่น
นะครับ ขายได้ช้าได้เร็วผมก็
ของร่มเงา ต้นจามจุรียักษ์แห่งนี้ครับ